สวัสดีครับ หลังจากอยู่ค่ายมาเกือบสามเดือนเต็มๆก็ ถึงเวลาให้รางวัลตัวเองนะครับวันนี้ก็มาซื้อเตียงเข้าบ้านนะครับ ที่ Mattress City สาขาพระรามเก้านะครับ ขอนอนนุ่มๆมั่งนะ วันนี้ครับที่ผมเล็งไว้ก็เป็นเตียง Omazz นะครับ เตียงขึ้นชื่อระดับโลกแล้ว Omazz รุ่น Grand Falcon ผมว่ามันเหมาะกับผมครับ มันไม่นุ่มจนเกินไป แล้วก็มันก็ไม่แข็งจนเกินไปพอดี นอนแบบยาวๆได้สบายครับไม่เมื่อย ที่เลือกสาขานี้เพราะว่า ทีมงานบริการดีมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มีโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้เยอะมาก มีแถมเตียงแถมชุดเครื่องนอนด้วยของแถมอย่างเดียวก็ราคาเกือบเท่าเตียงนะครับ ก็รีบมากันนะครับ โปรโมชั่นนี้มันมีจำกัดนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกที แล้วก็ขอขอบคุณ Mattress City